ณปีหนึ่งเก้าหกหก หมอปลานะครับผม อันนี้ผมจะไม่พากแบบ เรียกอะไรนะจะไม่แปลตรงๆครับ จะพากมั่วเลยนะครับผม หมอปลากำลังไล่คาถา สมรังกิงกองสำรองกองกิง รัตนา ปีนต้นไม้ เลื่อนหมอปลา ลงอาคม มีเงาปริศนามาเปิดประตู อ่าแล้วตัดมาที่โรงพยาบาล กำลังขับรถออกไป การพินา Lucius นะครับผม นี้เราก็อยู่กับเกมฆาตกรเด็กเปรตนะครับผม Lucius เป็นเกมเก่าเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับผม แล้วก็มาเล่นกันเลยดีกว่าทำลึก หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ที่หก มีชายปริศนาดำด้องมองมอง เปิดเข้ามา หมอปลาหมอปลาเปล่า
It's time to blow out the candles.
ไม่ ไม่
Remember to make a wish, honey.
ไม่ใช่นะครับใครก็ ไม่รู้นะครับ
That's my boy.
มาเลยครับนี่ครับ
Very good.
เด็กตลกของเรา
Happy birthday, son. Did you see that, Dad?
สุขสันต์วันเกิดไอ้หนุ่ม น้อย
Man, they grow up fast. I bet you can remember my sixth birthday like it was yesterday.
วันนี้ปีที่ โตแล้วสินะ รู้สึกได้ว่าฉันโตขึ้น
Mary, could you please clean up? Lucius can help you with the dishes. He can stay up later this evening to play with his new toys, but in bed no later than ten.
ลูเชียสได้เวลาฆ่า เด็กแล้ว
Yes, ma'am.
เย็นวันนั้นนะครับผม นี่อยู่ด้านหลัง จะเอ หน้าแดงก่ำเลย ด้วยทรงผมด้วยรูปร่างหน้าตาอันหล่อเหลา เอาใครวะน่ะ น่าจะเป็น ผีห่าซาตานนะครับผม อ้าวประตูปิด
It's almost ten o'clock.
ได้เวลาแล้ว Lucius ด้วยหน้าตาหน้าตาก็ส้นตีนมากเลยเฮีย เป็นกูกูเป็นไมลี่กูทืบแล้วไป กดอะไร skill พลัง โอเคเรายังไม่มีพลังอะไร ต้องทำการฆ่ากันนะครับ <laughs> ถือแก้วมากินน้ำชากัน แมรี่กินน้ำชากันเปล่า
The longer you keep getting under my feet, the longer this will take me.
ออก ไปนะไอ้เบกเวนอ้าว ว่าผมเหรอ วัด
Please stop tracking dirt over my nice clean floors.
วุ่นวายกำลังทำความสะอาดพื้นอยู่ นี่มึงทำมาความสะอาดอะไรเนี่ยกูเห็นถูไปถูมาอยู่ที่เดิม
What is it?
เอ้ากูแค่อยากถามว่าทำอะไรอยู่ แมรี่บอกไม่รู้ ได้การแล้ว ตามสูตร
Look what you did.
อ้าว
Gonna clean that up.
บอกว่าผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจทำแก้วแตก ป้าไม่ให้อภัยผมเหรอ ป้าก็ไปลงนรกซะ นรกรอป้าอยู่ ป้า ผมรู้ช่วงนี้หมูแพง ป้าก็อยู่กับเนื้อหมูแล้วกัน เฮ้ย ควันออกปาก เหมือนสูบยามา ปล่อยกูหน้ามึงเหมือนไม่ตกใจเลยไอ้เหี้ยหน้ามึงเฉยชามากปล่อยกูปล่อยกูก็เดินไปอย่างเยือกเย็นอย่างกับมาเฟียในพิกกี้ไรเดอร์มานอนเออฆ่าคนมันยังมีอารมณ์มานอนเลยเหรอใจมันเหี้ยมมากเลย Lucius เฮ้ยอิทาจิมาหานี่มันดวงตาของชิซุยคนละเรื่องนะครับใช่เฮ้ยเนตรวงแหวนเบิกเนตรวงแหวนไปทีอ่ะตกลงกี่โมงเออนอนแข็งตายนะครับผมศพหลังจากโดน Lucius ของเราฆ่า <laughs>
If I put the pieces together, this all started years back
เดี๋ยวจะ ข้ามตอนนี้ไปนะครับผม
with the arrival of a new life. Dante Manor was a place filled with darkness, and there were outward ambitions and hidden histories in that house.
แมรี่ คือคนที่เราต้อง ฆ่าหรือเปล่า
I tried to help.
ผู้ต้องสงสัย
I should not have become so involved.
ในคดีฆาตกรรมบ้านหลังนี้ หรือเปล่า
But how these things unfold when we are thrust on the scene, I can't account for it all. For my part in these events, I waive responsibility. But it's there. It's a mark. A mark I should have noticed. At its source, at the center of it all, was the boy.
กำลังหลับฝันฝันอยู่เสียกำลังฝันอืมในฝันมันช่างดีเหลือเกินมึงฝันอะไรวะ Lucius Lucius เฮ้ยไฟไหม้ทุกคนหนีไฟไหม้เร็วโอ้โหนี่มึงไฟไหม้ดูมึงกว่าจะลุกไอ้เหี้ย
Lucius,
ลู เชีย
there you are, and here I am,
ถอยไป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 
finally, face to face.
เก็บไฟฉาย
It's okay. You can trust me. You know who I am, don't you?
เอ้ยเอ้ยมีเขาด้วยผีหาซาตาน
I've come to speak to you about your calling, my boy.
ไอ้ท่านแอบกันเปล่า
Each offering you bring me will make you big,
เดี๋ยว ผมไปแอบ ผมไปแอบในนี้แล้วลุง
mighty.
อะไรติดอะไรวะ
It's a simple thing to do, Lucius. You can influence your future and become a master over all.
ผมจะแอบในนี้ลุง
But oh, so much to do, so much ahead of you.
แอบใน
I have some things for the birthday boy, there on the desk.
ไงต่อลุง ลุงน่ากลัวมากลุง
You'll need this notebook. It will help you on your journey.
เราจะไม่มีการอ่านนะครับผมเพราะเราอ่านไม่ออก
Excellent.
ไงต่อเมาส์เก็บ
And look, a flashlight.
ผมง่วงนี่ ลุงเมื่อไรจะปล่อยผม
This will help you find your way around at night.
ไป ลุง
Go ahead, pick up your new toys and see how they work.
เล่นบอลกับผมหน่อยเล่นบอลกับผมหน่อยลุงเอา
Such a bright boy.
เหมือนเอาเราต้อง
Now, Lucius, you need to do a little something.
ไปเอากุญแจออกนะเพราะมัน เป็นหลักฐาน
It is important that you are not caught. In the kitchen, you left the lock on the freezer door. You will need to get that padlock, Lucius, and hide it where nobody can find it.
เฮ้ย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  โยกโยก
Otherwise, they will discover you.
หลบโยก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 หลบ
And believe me, you wouldn't want that to happen.
โอ้ย Lucius อาการไม่ค่อยดี
Go now, get the padlock before the adults wake up.
Lucius อาการไม่ค่อยดี เฮ้ยเอานึกว่ามีอะไรโอเคเราต้องไปเอากุญแจนะครับผมเชียร์เอ้ยดึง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 อย่างนี้เอ็มคืออ๋อทางตรงไปเดี๋ยวนี่เหรอไปแล้วตะเลิดไอ้เหี้ย ไปแบบรวดเร็ว ทางนี้ ทางนี้เหรอ เอ้าประตูล็อก What the hell ไม่ได้ล็อกนี่ไง เออเอ้ยได้พลัง คนเห็นศพ อันนี้ผมจะพากนรกนะครับผม
Detective MacGuffin, what do we got here?
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
It looks like a cardiac arrest, sir.
ช่วงนี้หมูราคาแพง
The woman collapsed in the walk-in freezer.
มากเลยอ่ะ
This was probably caused by the sudden change of temperature.
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
She was in her mid-fifties.
ดูเหมือนว่าเธอผู้หญิงคนนั้นจะอยากได้หมูนะ
Typical of women her age.
แล้วเธอ ต้องไปเอา
Did you talk with the owner of the house?
หมูในช่องฟิตอย่างนั้นเหรอ
No, sir. They're waiting for you in the kitchen.
ผมมั่นใจว่าอย่างนั้น เขาไปเข้าไปเอาหมู แล้วเกิดประตูขัดข้อง แล้วครับ ช่วงนี้หมูแพงครับใครต้องการ ประตูก็ไม่ได้ล็อกนี่
How can something like this happen, Detective?
Was it a seizure of some kind?
We'll look into it, but it looks like a case of misadventure. I'd ask that you stay clear of the kitchen and keep staff away while we clean up. Just relax and focus on getting life back to normal.
Thanks, Detective. We'll try our best.
ขอบคุณ มันเหนื่อย โอเค Lucius ฆ่าศพแรกสำเร็จแล้ว Smoking Kill นะครับ อ้าว นี่มันใครวะเนี่ย ล้างดื่ม โอ้ มาขอเล่าบ้าน Lucius อย่างนี้ ไม่ได้นะครับ
Hi, Gene. Thank goodness you're here. Things are a mess. This could have real negative repercussions in an election year.
<clears throat> It's a private matter and an unfortunate accident. The press will keep out of it. I've seen to that.
I could always count on you, Gene. Make yourself at home while I tidy up some papers. Just ring for Alistair if you need anything.
มากิวกินเหล้าบ้านลูเชียสนะ รู้ส่งค่า
Take all the time you need.
มาแล้วครับ เด็กน ก นี่แต่งตัวยังหล่อ เราต้อง มันอะไรอะ เช็ดของเล่นมึงมีแค่นี้เองเหรอ บ้านมึงมี ต้องเอาลูกบอลไปด้วยนะครับพี่ บ้านมึงหลังใหญ่มาก
Don't worry, Lucius. Mary is
Can't you see I'm
เฮ้ย
now in a much better place,
performing a delicate
along with her husband.
หลอดไฟ ลุง
operation here? Why don't you go downstairs and watch T V or something?
เก็บ หมด ลุงทำไร
Hmm.
ผมไปแล้ว ผม Lucius บอลเกงกิ
Try not to bother your father today,
ถอย ถอยแม่ แม่ถอย ถ้า แม่ไม่อยากเป็นไรอ่ะ
Jean is here and they have business to take care of.
ผมจะเอาบอลเกงกิไปให้ลุง เออ เอาละครับลุง ลุงมีลายต่อไปใช่ไหม ลุงครับเล่นบอลกับผมหน่อย
Well, there you are, Lucius. Let me look at you. I believe you've grown since I last saw
เล่นที่อื่นเหรอ แทงด้วยไขควงเลยลุง รู้จักสี่คิงไหมลุง เนี่ย เหล็กขูดชาร์ปลุง แทงนะลุง
How are your lessons going?
โอ้ลุงไม่สนใจผมเลย เออรู้สึกใจเต้น เออ ไม่ไหวต้องออกไปจากแถวนั้น อ่ะสักครู่นะครับ อันนี้ผมเคยเล่นนะผมจำไม่ได้ เหมือนว่าเราจะต้องไปห้องครัวหรือเปล่า ไง ผมทำไฟลอยให้ลุงนะลุง ก็ เปิดตู้นั้นไม่ได้เลยลุง เราเอาเหล้าให้ลุงดีกว่า ลุงครับ ดื่ม
Stop creeping around, Lucius.
ดื่มไหมครับ
You're making me nervous. Whoops. Well, accidents do happen.
โอ้ย
I'm sure it's all right.
ลุงผมขอไม้ขีด
<sighs> Well, there you are, Lucius. Let me look at you.
ลุง สูบบุหรี่มันไม่ดีนะ ลุง
I believe you've grown since I...
เชื่อผมสิ
Have you seen my matches?
ลุงจะไปไหนลุงจะไปลุงจะไปสูบบุหรี่ใช่ไหมลุง ลุง เชื่อผม บุหรี่อ่ะอันตรายต่อสุขภาพนะลุง
Have you seen my matches?
ลุง ลุงไม่เชื่อแล้วลุง วางบอลที่ใคร อ่ะผมให้บอล
Hmm. Light.
ผมบอกว่าบุหรี่มันอันตรายไงลุง
Where can I get light? Ah, here we go.
ลุงไม่เชื่อผมเองผมทำไงลุงเซียน ปุ่ม คาถาไฟคาทุ่ง แล้วก็ยืนอย่างเท่ ผมบอกแล้วว่าสูบบุหรี่มันไม่ดีทำให้ตายเราตายได้เราตายได้ เออได้พลังแล้ว อ่ะแล้วนักสืบก็มา โอ้กูเพิ่งกลับไปให้กูใหม่ นี่แล้วลูกบอลยังอยู่ด้วยนะ ลุงไม่สงสัยเลยนะ
Huh.
ลูกบอล
What can I say, Mister Wagner?
ลูกบอลยังอยู่ เลย
This is a real unfortunate series of events. Quite uncanny.
ทิ้งหลักฐานไว้อย่างดี
Gene was my campaign manager and a friend of the family for many years. I'll be lost without him.
I know this must be a difficult time for you, but we really must do an investigation here.
ดูเหมือนว่า
I'll need to speak to your handyman about the gas leak.
มีคนมา แก้ไข เจ้าเตาแก๊สนี้ นะ
This shouldn't have happened. I had a feeling there was something weird going on in that house. I couldn't quite yet put the pieces together, so I took a step back for a while, let it brew. And after a few weeks, the call came in. Just when things were getting back to normal, there'd been another accident in that godforsaken house. It happened on a rainy day. I think it was Tuesday. The janitor, who was known to be quite the drinker, was fixing a bathroom in the lower west wing.
โอเคครับ ก็ตื่นมาพบกับไฟไหม้เหมือนเดิม ฆ่ามาแล้วสองคนนะครับสองศพ บุหรี่เป็นภัย
Hello, Lucius.
ต่อสังคม
Here we are again.
สวัสดี ลุง
You've been doing very well, haven't
เอ้ยใช้พลังจิตทำไมแก้วแตก
you? Very good.
ไม่แตกแล้วไง
Now you know what to do, my son.
เฮ้ยเต้น
You must continue with your mission and bring me souls.
Lucius เต้น
Be careful, but show no mercy.
ตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึ ก็เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับผม